สำหรับวันนี้นะครับอ่ะวันแข่งแล้ว
ครับ
ทีมชาติไทยครับจะลงสนามพบกับสิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นนัดแรกที่เราจะได้เห็นการคุมทีมของแอนโทนีฮัดสันแบบเต็มๆนะ
ครับ ครับ มันเรียกว่ามีความหมายมากเพราะเปิดหัวต้องดีถ้าเปิดหัวดีก็มีชัยเกินครึ่ง
ครับ ครับ สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยครับเควีดีลมลำผมว่าคราวนี้เขาจะเล่นดีกว่าทุกครั้งถ้าท่านในมุมมอง
ครับ ผมว่าผมว่าเขามาพร้อมความตั้งใจที่ว่าผิดพลาดไม่ได้แล้วอะ
เออพี่อุ้มเนี่ยควรจะมาอยู่ตรงนี้แล้วแหละ
อุ้มต้องเล่นตรงนี้แน่นอนสำหรับผมนะ
เออ
ยังไงถ้าเป็นผมนะ ผมใช้อุ้มตรงนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีประโยชน์เล่นแบ็กซ้าย
จูดศูนย์ซับเบลประเดิมประตูแรกทีมชาติไทย หวานเจี๊ยบวันนี้คิดว่าทีมชาติไทยฟันธงเจอสิงคโปร์พี่เต้ย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับอยู่กับพี่เต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับอ่ะวันแข่งแล้ว
ครับ
ทีมชาติไทยครับจะลงสนามพบกับสิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นนัดแรกที่เราจะได้เห็นการคุมทีมของแอนโทนีฮัดสันแบบเต็มๆนะ
ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โปรแกรมทัวร์นาเมนต์
ครับ
เป็น FIFA Day แต่ว่ามันก็มีความหมายนะสำหรับ
ครับ
FIFA Day ภายใต้การคุมทีมนัดแรกเนี่ย
มันเรียกว่ามีความหมายมากเพราะเปิดหัวต้องดีถ้าเปิดหัวดีก็มีชัยเกินครึ่งอ่า
ครับ ครับ ครับคือแน่นอนแหละทุกสายตาก็จับจ้องมาว่าเอ๊ะฮัดสันจะเล่นแบบไหน
ครับ
นะครับซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าดูในยุคของการทำทีม บี จี
อืม
นะครับมันก็ดูสนุกดีเหมือนกันนะ
มันก็มีความตื่นเต้นเพิ่มมิติมากขึ้นแต่กับทีมชาติไทยของเราผมคิดว่าก็น่าจะมีอะไรน่าสนใจอืม
ครับ ครับคือตอนนั้นเนี่ยที่ฮัดสันมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแบบเฮ้ยมันกระตุ้นนักเตะได้ดีอันนี้คืออย่างแรกเลยที่สามารถสัมผัสได้เพราะอยู่แป๊บเดียวสิบนัดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือเขามีเวลาน้อยมากเลยนะ
อืม อืม ครับ อืม
ถูกไหมในก่อนที่จะนัดสิงคโปร์เนี่ยแต่ว่าหลังจากสิงคโปร์เนี่ยเขาจะมีเวลาดูแล้วเขาอาจจะต้องเตรียมนะครับเพื่อจะไปเล่นกับศรีลังกาไหมหรือว่านัดแรกเนี่ยก็ใช้นักเตะเป็นหลักเลยที่เขาอยากจะใช้ในนัดที่สองเพราะว่าอย่างน้อยมันต้องเห็นต้องลองมันไม่สามารถที่จะเก็บไว้รุ่นนั้นๆได้เลยปะ
อืม ครับ อืม เขาเรียกว่าต้องจัดลองจัดชุดใหญ่ก่อน
อืม
แล้วก็ลองปรับแผนดูระหว่างการแข่งขันหรือการอุ่นเครื่องลงทีมก็ตามอืม
ครับ พี่เต้ยคิดว่ากะว่าใช้นัดนู้นเลยได้ไหมตัวจริงๆอ่ะหรือว่าเขาต้องดูก่อนยังไงต้องดู
ยังไงก็ต้องดูยังไงก็ต้องลอง เป็นผมผมก็ลองเอาเลยเป็นผมอ่ะยังไม่เห็นก็ลองดูซิเล่นได้ไหมพอเล่นแล้วก็ขอสลับไปสลับมาอืม
เพราะยังไม่เห็นถูกปะ อ่าแต่การเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะอาจจะห้าหกรายอะไรอย่างเงี้ย
เต็มที่แค่นั้นแหละผมว่า
มันก็ได้แค่นั้นไง
มันน่าจะได้แค่นั้น อืม
เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายแล้วมันอาจจะต้องดูตัวที่เขาจะใช้จริงๆด้วยเหมือนกัน
ก็ต้องเน้น โดยเฉพาะตัวที่ฟอร์มดี
อ่า
ณ ปัจจุบันตัวที่มีประสบการณ์และยังเล่นดีอยู่เอามาช่วยกันอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้พวกหนุ่มๆแข็งแรงทั้งแข็งแข็งแรงทั้งหลายเนี่ยอาจจะช่วยในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
อืม
อ่า
อืมนะฮะเพราะว่าตรงนี้ก็ยังไม่มีใครทราบหรอกว่าฮัดสันเนี่ยจัดแบบไหนนะ
โอ้เดายากอืม
เออเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยก็อยู่ในใจโค้ชแต่ว่าถ้าเอาหลักๆถ้าหลักๆมันไม่หนีอย่างนี้แน่นอน
อื้อหือ ไม่หนีหรอก มีแค่นี้ก็ต้องจัดแค่นี้อ่า
เออนะครับซึ่งอยู่ที่ว่าเขาเนี่ย
ครับ
มันจะมีแม้ว่าไอการว่าทีมคู่ต่อสู้มาสเกาเราแล้วมันจะแบบเก็บทีเด็ดไว้
ก็เป็นไปได้อ่า
เพราะว่าเขาจับทางเราไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหจับไม่ได้เลยโค้ชใหม่มาใหม่สไตล์ใหม่ทุกอย่างแล้วมาแบบไม่เคยเห็นอะไรเลยอย่างเงี้ยอ่า
ไม่รู้ อ่าและอย่างสไตล์ฮัตสันเนี่ยถ้าไปดูมาเนี่ยนะครับจากที่หลายๆสื่อเนี่ยเขามีการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยฮัตสันเขาเคยบอกอยู่แล้วหลังสามน่าจะยังไม่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเขาเคยมีการจัดหลังสามมาช่วงหลังๆอ่ะ
ครับ ครับ คือหลังสามมันยากนะแตงโมในการเล่นเนี่ยเพราะว่ามันต้องให้เข้าใจกันดีด้วยว่าโค้ชต้องการอะไรการยืนไม่ยากแต่การให้เข้าใจวิธีการของโค้ชน่ะยากอืม
เออ แต่ว่าดูตัวมันน่าจะเล่นง่ายกว่าหลังสี่ป่ะแต่กลับกลายเป็นว่าถ้ามาปรับหลังสามเนี่ยมันหรือว่าเราคุ้นมะไทยเราคุ้นมะอยู่
ต้องดูด้วยหนึ่งพื้นฐานนักเตะคุณหรือเปล่าในชุดนี้ที่เรียกมาว่ามีใครเคยเล่นหลังสามมั่งแล้วใครเล่นเซนเตอร์ตัวกลางเซนเตอร์ตัวซ้ายใครเล่นเซนเตอร์ตัวขวาพวกนี้มันค่อนข้างยาก
เออ อ่า อ่า อืม อืมแต่ว่าหลายทีมในบ้านเราหลังสามบางครั้งเนี่ยอย่าง
อืม
บี จี อะ ก็ยังจะไม่ค่อยรอดอยู่นะ
คือ หลังสามเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียคือว่าถ้าไม่สัมพันธ์กันนักบอลไม่ฟิตถึงในโดยเฉพาะมิดฟิลด์ตัวรับคู่
อืม
และริมเส้นเนี้ยไม่ถึงเนี้ยมันจะมีปัญหา
อ่ามันต้องลงมาช่วย อุริมเส้นสำคัญอยู่แล้วไง
มันต้องทั้งช่วยทั้งรับลุกเข้าข้างในอีกต่างหาก
อ่า
แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยมันต้องขึ้นทั้งลงหรือบางทีช่วย support เซนเตอร์บ้างช่วย support ข้างบนที่มันหายไปบ้างเพราะนั้นเนี่ยสี่ตัวหลักๆเนี่ยทำงานหนักมากแต่ว่าถ้าเกิดมันทำได้ดีเนี่ยทีมจะมีมิติมากขึ้นไม่ว่ารับหรือรุกอืม
อืมนะแต่ว่าถ้าหากว่าแบบผ่ามาเลยตอนเนี้ยทุกสื่อเล่นหลังสี่
อืม
สมมุติถ้าแบบอ้าวไม่รู้อะผ่าผ่าหลังสามมานี่ฮาอยู่นะ
ก็ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ดีนะเออก็ต้องมาวิเคราะห์กันอีกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงใช้งี้แล้วเล่นผ่านครึ่งแรกเล่นเป็นยังไงครึ่งหลังเป็นยังไงก็ต้องมาคุยกันอืม
เซอร์ไพรส์นะ เออเออแต่ว่าผมว่าน่าจะยากเพราะตัวเขาพูดเองว่าเขายังไม่ค่อยอยากเปลี่ยนอะไรเยอะ
ออกตัวมาแล้วไงเออ
ใช่เพราะว่าคือเหมือนกับว่าอะไรที่มันประมาณเดิมอยู่ใช้ก่อน
ถูกต้อง
เดี๋ยวค่อยปรับเดี๋ยวค่อยว่ากันเวลามันน้อย
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะมันสองนัดเนี้ยหนึ่งนัดลองทีมอีกนัดหนึ่งเอาจริงเลยนะเอออันนี้มันต้องมันต้องเขาเรียกว่าป้องกันแล้วก็หาวิธีชนะด้วยอืม
อ่า ฟุตบอล modern เป็นยังไง modern ฟุตบอลในในมุมมองของพี่เต้ย
จริงๆ modern ฟุตบอลมันมันใช้มานานเกินมาแล้วมันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่รูปแบบการเล่นใหม่รูปแบบการฝึกซ้อมใหม่ตอนเนี้ยมันเป็นเทรนด์ฟุตบอลมากกว่าว่าปัจจุบันเล่นแบบไหนใช้นักบอลแบบไหนเรื่องปัจจุบันเงี้ยรูปแบบการเล่นนักบอลก็ต้องแข็งแรงมากขึ้น
อ่า อ่า อ่า
มีความเร็วมีความแข็งแรงตอบโจทย์แท็กติกไม่ว่าเกมรับเกมรุกพวกนี้เขาจะมองโดยเฉพาะเกมรับต้องดีก่อนก่อนจะเป็นเกมรุกทุกตำแหน่งด้วยอืม
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่านะครับคือตอนนี้ถ้ามองดูแล้วจากการซ้อมทุกคนเขาก็ พยายามอย่างเต็มที่นะแต่ว่ามันจะซ้อมเป็น
ครับ
section นะเท่าที่ดู
อืม
นะครับซ้อมยิงประตู
เรื่องปกติครับอื
ซ้อม
ม
small side game
ใช่ครับ
นะครับซ้อม sprint นะครับคือมันอาจจะแบบแล้วก็มีขึ้นเกมมันจะไม่สามารถที่ซ้อมแบบเข้มข้นขนาดนั้นได้เพราะว่ามันจะเข้มยังไงอะมีแค่สองวันเอง
ครับ ครับ มันคือการทำงานระดับทีมชาติที่ผมเคยบอกไว้ไงว่ามันมีเวลาแค่หนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันมันไม่มันไม่เกินนี้แล้วก็แข่งแล้วก็แข่งแล้วก็แข่งอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการความเข้าใจของเกม
เออ ครับ อ่ะ
ที่ย้ำไปย้ำมาย้ำไปย้ำมาเท่านั้นเองอืม
อ่ะและอย่างนี้เนี่ยโอเคแหละตอนนี้เราก็เห็นภาพรวมแล้วนะว่าเราถือว่าพร้อมอยู่นะ
ครับ ครับ ก็ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะผมพูดอย่างเงี้ยเออ
เออไม่ไม่แต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้มีติดขัดตรงไหนนอกจากเออนักเตะที่อาจจะถอนไปคนที่เรียกเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มีเกมเยอะ
ครับ ครับ ครับ
มันก็อาจจะติดตรงนั้นแต่ผมว่ายังไม่ได้ใช้ไงคนที่เรียกเข้ามาใหม่อ่ะ
อืมแต่การที่โค้ชเลือกมาเนี่ยเขาก็ต้องมีเหตุผลของเขานะผมเชื่อว่าฮัสสันเขาก็ต้องทำงานหนักเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาถึงมีเวลาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเขาต้องดูทุกคนดูทุกอย่างไม่ว่าจะเอาเทปเก่ามาดูหรือไม่ว่าจะดูฟอร์มปัจจุบันแต่ละสัปดาห์พวกนี้ครับอืม
อืม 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 ครับอ่ะเพราะฉะนั้นเรามาดู line up กันหน่อยดีกว่านะถ้าแบบเอาเต็มสูบแบบจัดเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
สิบเอ็ด line up ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยครับเนี่ยครับในนัดที่จะเจอกับสิงคโปร์
ครับ ครับ
ผมก็อยากเห็นนะว่าถ้าจัดแบบเอาลอง full เลยสิลองดูสิจะเป็นยังไงนะอ่ะอย่างประตูครับพี่เต้ย
ครับ ก็ต้องเป็นปฏิวัติแหละครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนนะ
ผมไม่เปลี่ยนนะผมว่าไม่เปลี่ยนเพราะว่าผมก็เห็นเขาเล่นมาหลายนัดในลีกนะและยิ่งได้โค้ชโค้ชมาใหม่เขาอาจจะแนะนำปฏิวัติเนี่ยเขาค่อนข้างดีนะผมผมเชื่อมั่นในตัวเขานะผมว่าให้เขาเป็นมือหนึ่งอืม
อังกฤษ ลีดลีด เออ เออแต่ถ้าจะเปลี่ยนสมมติถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนเหมาะที่สุดแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือยาวต่อนะปฏิวัติอะ
ถูกคือมันต้องทดสอบอะแล้วว่าผมว่าเขายังเป็นมือหนึ่งของทีมชาติไทยนะ
เออ อ่ายังไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดนี่
อืม ยังยังยัง
ก็ต้องไปต่อ
ใช่ครับ
ต้องไปต่อนะฮะขณะที่แนวรับสี่คนมันก็ไม่มีเปลี่ยนมันเปลี่ยนยากมากมันชัดเหลือเกิน
มันเห็นแบบโอ้มันมันอาจจะมีตำแหน่งของเซนเตอร์หน่อยอะที่เปลี่ยนไปไหนอ่ะ
อ่าแค่นั้นแหละเพราะว่าซ้ายมันไม่มีใครแล้ว
ใช่ครับมันเห็นแล้วมันมันต้องเป็นอย่างเงี้ยเออสำหรับผมนะอืม
ครับ ขออย่างเดียวเควินนัดแรกอย่าเจ็บ
ก็นั่นแหละแต่ว่าเควินมาความนี้เขาพร้อมนะหน้าตาสดชื่นนะมารายงานตัวอ่ารู้เรื่องนะเออ
อ้าวคุยกันรู้เรื่อง คุยกับฮัตสันรู้เรื่องอยากได้แบบไหนต้องการอะไรคือแบบสื่อสารดี
เออ เออ มันมันภาษาเดียวกันนะเอออืม
ภาษาเดียวกันคือเขาเข้าใจกันคือมันได้ใจเขาเรียกว่านักเตะก็ได้ใจไงนึกออกไหม
อ่าอ่า ก็จะสังเกตลูกคงลูกครึ่งเนี่ยมาเต็มเต็มใจเล่นเลยพร้อมเลยฮะ
มันเข้าใจง่าย
เออ
อันนี้มีผลไหมสำหรับพี่เต้ย
มีผลดิเราคุยภาษาเดียวกันเราเข้าใจเลยบางทีเราคุยกับเพื่อนประเทศอื่นก็ไม่เข้าใจเท่าภาษาเดียวกันอ่า
เออ ฝรั่งก็มีนะแบบเฮ้ยช่วยหน่อยดิมีไหม
มันก็นิดหน่อย
help help
เฮลได้เวลาลำบากทุกที
<laughs> นะเควินดีลมลำผมว่าคราวนี้เขาจะเล่นดีกว่าทุกครั้งถ้าถ้าในมุมมองผมนะ
ผมว่าผมว่าเขามาพร้อมความตั้งใจที่ว่าผิดพลาดไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
เพราะว่าถอนถอนจนไม่รู้จะถอนยังไงแล้วอ่ะคิดออกไหม
แต่ว่า
รอบนี้มันมาด้วยความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะเออ
ผมว่าใจมาด้วยคราวนี้นะฮะเออขณะนี้ที่นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยคือก็ถือว่าเป็น
มาแน่นอนอืม
senior แล้วนะเอาจริง
ก็มีประสบการณ์แล้วเออ
เออในทีมชาติไทยเขาก็ยึดทางด้านขวาแต่ว่าอยู่ที่ว่าโค้ช
ค่อนข้างแบเบอร์อ่า
จะใช้สุพนันหรือเปล่ามีเหตุผลไหม
ไม่มีเหตุผลเลยอ่ะ
เพราะว่าหลังๆไม่ใช้ด้วยนะ
คุณเยอรมันกับไทยลีกอ่ะเอาง่ายๆแล้วเยอรมันก็ลงลงลงก็ลงบ่อยนะอ่า
เออก็ถือว่าลงมีเวลา
มันมันไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธนิโก้อ่ะเออ
เออนะขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กตรงนี้แหละหนึ่งเนี่ยพรรษาแน่นอน
อืม ครับ
นะครับอีกหนึ่งอ่ะพี่เต้ยมองว่าไง
โอ้โหสลิงคานมันต้องมันมันต้องมาเพราะแต่โมผมเท่าที่ผมดูเปรียบเทียบในอะไรที่มีตอนนี้นะเพราะว่าเนี่ยก็เจ็บถอนไปแล้วดูเปรียบเทียบฟอร์มแต่ละคนผมว่าต้องเป็นคู่นี้นะอืม
อืม ทำไมไม่อยากใช้ณัฐพงษ์สาริยา
สำหรับผมผมชอบสลิงคานมากกว่า
อ๋อแล้วมินิตลงเต็ม
อืมผมก็เลย อ่าผมก็เลยมองว่าความสม่ำเสมอด้วยการเข้ากันด้วยแล้วก็การคุยกันน่าจะเหมาะสมกันคู่นี้อืม
อ่านะครับขณะที่ตรงกลางนะครับตัวรับนี่ก็พี่อุ้มเนี่ยควรจะมาอยู่ตรงนี้แล้วแหละ
อุ้มต้องเล่นตรงนี้แน่นอนสำหรับผมนะยังไงถ้าเป็นผมนะผมใช้อุ้มตรงนี้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มีประโยชน์เล่นแบ็กซ้าย
เออ เออ
อุ้มช่วยได้หมดเลยไม่ว่าตรงกลางไม่ว่าจ่ายบอลไม่ว่าเก็บบอล
โอ้ย เออ
ไม่ว่าดึงจังหวะบอลพวกนี้มันช่วยได้เยอะ
ครับแต่ว่าหลังๆอุ้มไม่ได้เล่นซ้ายแล้วไงผมว่าเหนื่อยถ้าจะไปเล่นซ้ายเพราะเขาวิ่งแบบแบบเดิมไม่ได้อะ
อืม ก็เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
คือถ้าให้อุ้มวิ่งแบบเดิมน่าจะตาขวางอยู่
เป็นเรื่องปกติที่อายุมากขึ้นร่างกายจะถดถอยถึงเราดูแลดียังไงก็ตามบางทีแข็งแรงเท่าเดิมแต่ความทนทานไม่เท่าเดิมหรือความเร็วไม่เท่าเดิมเป็นเรื่องปกติครับอืม
เออ เดี๋ยวจะกล้ามเนื้อไปเอาได้
ใช่มันก็ต้องเล่นตรงนี้เหมาะสมกับอุ้มมากอืม
นะครับ เออนะครับแต่ว่าก็ต้องดูนะว่าที่ฮัตสันเขาอยากได้จากอุ้มเขาเคยพูดแล้ว
อืม
อยากได้แบบบอลแบบ killer pass ทะลุช่องจ่ายแล้ววิ่งเลย
ถูกต้อง ตรงนี้คือจ่ายแล้วสามารถยิงได้เลยอุ้มสามารถจ่ายทะลุลายแล้วไปจบสกอร์ได้เลยอืม
อ่านะครับขณะที่อีกคนนึงเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะสารัตคือคนที่ number one ในใจเขาเลยนะ
ตอนแรกผมก็คิดนะว่าเป็นสารัตแต่ผมดูฟอร์มพิราดลแล้วเนี่ยแม่
ดีมากใช่ไหม
มันมันดีจนต้องมาเบียดอะคิดออกไหมมันต้องลงก่อนอะเออมันไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้อง
เออ เออ
drop มีความมั่นใจด้วยจากสโมสรมาด้วยแล้วเล่นดีสโมสรผลงานก็ดีเออ
ถ้าถ้านับในฟอร์มสโมสรเนี่ยพีระดลน่าจะมาได้บ่อยกว่าและดีกว่าเพราะว่าหลังๆสารัตเพิ่งมาเองเพิ่งหายเจ็บเพิ่งได้ลงเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ถ้าถ้าพูดกันตามว่าการใช้งานเขาอยู่
ใช่ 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 อืม
บี จี มา
อืม
แล้วฮัสสันนะเอ่ยปากบอกว่าชอบแบบนี้
คำว่าชอบแบบนี้ไม่จำเป็นต้องลงก่อน
อ่า
ชอบแบบนี้อาจจะไปช่วยครึ่งหลังตอนมีปัญหาหรือแก้เกมเพราะไอ้ตัวนี้ตอบโจทย์รู้ว่าสั่งงานทำอะไรได้อืม
อ่า อ่าอ่าอันนี้ก็อยู่ที่ดูแล้วว่ามันเปลี่ยนได้หมดเพราะว่ามันมีให้เลือก
ครับ อะไรดีอะไรดี
ยังยังมีธนวัฒน์อีกนะ
เอออันนั้นผมก็งงนะว่าจะใช้ใช้ให้เล่นตรงไหนกันแน่เนี่ย
<laughs> มันมันตำแหน่งเดียวกันหมดเลย
อืมมันจากตัวบนไหมเบอร์แปดไหมเบอร์สิบไหมหรือใช้ตรงไหนเพราะมันมีรุ่นพี่อีกยืนทับกันไปหมดอืม
เออ เออแต่กองกลางดูแล้วแบบไม่กลัวใครเลย
ก็ไม่กลัวนะชุดนี้ก็โอเคเลยอืม
เออถ้ากองกลางชุดนี้ไม่กลัวใครนะครับชนาทิพย์ครับให้ลงเลยเหรอ
อืม ผมต้องลงอ่ะ
อ่า
งานเรียกศรัทธานัดแรกนะมันต้องมาอืม
อ๋อ กู้ศรัทธา
เหมือน เออมันมันต้องมานัดเนี้ยอย่างน้อย
เส้นชัย
ได้ตั้งขึงเลยครับแม่คุณนี่
<laughs> เออชนาทิพย์นะครับแต่พี่เจก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าเขาคงอยากเอามาดูซิว่ามันจะเข้าล็อกกับคนอื่นหรือเปล่า
พักหลังๆเจมีความตั้งใจสูงนะอืม
ที่แบบ ไม่ใช่เข้าล็อกกับคนอื่นหรือเปล่าเข้าล็อกกับแบบที่เขาอยากจะเล่นหรือเปล่า
คือแตงโมตอนนี้นักบอลไทยในชุดนี้ที่เก่งสุดผมยังมองว่าเป็นเจนะ
ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นเจแหละ
และอย่างเจเนี่ยแค่บอกโจทย์เขาไปเดี๋ยวเขาทำให้เองคิดออกว่าเขาผ่านทุกอย่างมาแล้วในชีวิตอ่า
อืม อ่า เออก็ขอให้ชนาทิพย์เล่นแต่แบบประคองอย่าเจ็บแล้วกัน
อย่าเจ็บอย่างเดียวเจเอ้ยพี่เป็นกำลังใจเสมอ
เออนะครับ สำคัญนัดที่สอง
<laughs> โอ้โหนัดที่สองนี่มัน
ใช่
เราอาจจะเห็นอะไรดีๆก็ได้อ่า
เออนะครับสุภโชคครับก็ใช้เลยเนาะ
ต้องใช้อาจคือที่บอกมาชุดนี้อาจจะใช้
เออ
สี่สิบห้า นาทีแรกก่อน
อ่า
บางคนใช้ปุ๊บแล้วก็ถอดออกอืม
อ่ามีโควต้า ห้าหก คนเนี่ยว่ากันไป
ครับ ใช่ครับ
นะครับขณะที่จูดพี่เต้ยให้จูดมาขวาเหรอ
ต้องลองก่อนโมจูดเบลเนี่ยต้องลองก่อนเพราะว่าหนึ่งลองปุ๊บแล้วมันไม่ได้ค่อยกลับมาคุยกันแล้วค่อยไปแก้ไขตอนซ้อมแล้วไปแข่งแล้วใช้ตอนไหนถ้าเกิดคุณเปลี่ยนมาครึ่งหลังมันแล้วบางทีคุณถอดตัวหลักออกมาหมดแล้วเงี้ยแล้วคุณจะเล่นเข้าตัวหลักไหม
เออ เออ เออ
คุณต้องลองปรับสมองดูก่อนว่าเฮ้ยมันเข้าได้ไหมคือความสามารถมันอาจจะถึงแต่ว่าระบบจังหวะมันเข้ากันหรือเปล่าอืม
เออ เออแต่ข้อดีของจูดเลยนะตอนนี้เนี่ย
อืม
คือพี่ๆในทีมชอบ
จูดน่ารักอยู่แล้วเรารู้จักอยู่แล้วไงเออ
เออคือเฮ้ยดูเหมือนว่าจะคนไม่รู้จักคิดว่าเขาแบบเฮ้ยจะติดกลัวแอคหรือ เปล่าไม่มี
no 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 ไม่ใช่เลยครับ
กลายเป็นว่าอ้าวน่ารักเฉย
ใช่ครับ
นะครับมันก็เลยสามารถที่จะแบบเข้ากับทีมได้เร็วมาก
ครับ
นะครับอันนี้คือข้อดีเลยที่แบบผ่านประตูแรกไปแล้ว
เหลือประตูที่สองไงแหละเออ
อ่าเหลือประตูที่สองกันเดบิวต์ยิงหรือเปล่าถ้ายิงจบเลย
นั่นแหละ เดี๋ยวประตูที่สองรู้เล่นดีไม่ดีแต่ถ้ายิงได้มีความมั่นใจอ่าใช่ครับ
อ่าอ่ามันจบเลย นะครับคือขออย่างเดียวผมไม่อ่ะไอเรื่องฟอร์มว่ากันแต่ขอให้ยิงก่อนคือถ้ายิงก่อนคือจูดศูนย์ซับเบลยิงประตูแรกในนามทีมชาติไทยเรื่องเงียบ
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับคือทุกอย่างหวานเจี๊ยบเลยนะ
โอ้เป๊ะเลยครับอืม
คือแบบกินน้ำโคลนยังหวานเลยอ่ะเอาพูดตรง
<laughs> คุณก็เกินไปแม่
คืออ้วกมาแล้วกวาดเก็บมากินก็ยังหวานอยู่นะ
<laughs> อันนั้นผมขอข้ามนะ
<laughs> เออแต่สุภชัยก็ต้องยิงนะ
<laughs> สุประชัยวันนี้แหละผมว่าตัวจ่ายดีนะสามตัวบนเนี่ย
เออ
พร้อมสนับสนุนไม่ว่าอุ้มอาจจะจ่ายให้ด้วยก็ได้หรือลูกคอสจากเท้าอุ้มมาเข้าหัวก็มีอืม
เออ ครับ ครับนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ line up แต่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าจูดศูนย์ซับเบลประเดิมประตูแรกทีมชาติไทย หวานเจี๊ยบ
อืม
โอ้โหคือแบบ
รอดูฮะ
โอ้โหคือแบบอันนี้คือสิ่งที่จินตนาการแล้วกันนะฮะและอยากให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าทำได้อ่ะอย่างน้อยเราได้ตัวผู้เล่นที่ที่เสริมใหม่คนหนึ่งนะฮะ
ครับ มันมีอาวุธเพิ่มมากขึ้นอืม
ใช่คือจะไปบอกว่าเฮ้ยเล่นไม่ได้ยิ่งจะไปพูดอย่างนั้นทำไมใช่ไหม
ต้องบอกฟุตบอลมันมีวันทั้งดีและไม่ดีศูนย์หน้าศูนย์หน้ามันทุกทุกทีมยิงได้ทุกนัดไหมล่ะก็พูดแบบแฟร์ๆแต่ว่าถ้ายิงแล้วห้าหกนัดยิงได้สี่ลูกก็โอเคเออ
ขอให้เป็นวันที่ดี อ่า อ่านะครับแต่ว่าหวังว่านัดนี้เนี่ยขอประเดิมก่อนเลยสักลูกหนึ่งเรียกความมั่นใจก่อน
ครับ ครับ
มันจะได้แบบลดแรงกดดัน
ถูกต้องครับ
ถูกไหมล่ะเออนะครับอ่ะขณะที่สิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์ผมก็เช็คมาแล้วส่วนมากอยู่ในไทยลีกหมดแหละ
ครับ ก็เล่นไทยลีกเยอะเดี๋ยวนี้คนสิงคโปร์เล่นไทยลีกเยอะอืม
นะ ครับก็เล่นเล่นดีด้วยนะแต่ว่าเขาก็ประสบปัญหาเดียวกับเราไม่ได้เล่น
ครับ อืม อืม
นะครับขนาดอ่าอิกซานฟันดี้ยังลงไปแค่เออในไทยลีกเล่นแค่สี่นัดเองนะ
มันก็เป็นเรื่องที่มันต้องเบียดกับตัวต่างชาติด้วยกันเองอ่ะเออ
ไม่ได้ยิงเลยสักลูก
มันก็มันก็ความมั่นใจจะหายไปอ่า
อ่านะครับแต่ไปยิงบอลถ้วยบอลอะไรอย่างนี้ไงเพราะว่าเขาได้เล่นในลีกน้อยมาก
อืม ครับ ครับ
ขนาดราชบุรีนี่เออโอ้โหแต่รองจ่าฝูงพูดไม่ได้
ราชบุรีเขาช่วงโมงนี้ฟอร์มดีถ้าคุณไม่ดีจริงเขาใช้ต่างชาติคนอื่นอ่า
เออแต่ มันมีเดลนิสันไงนี่ขนาดลีกสามบราซิลนะ
ถูก เนี่ยก็บอกแล้วมันมันคนละเรื่องกันคิดออกไหมเออ
เออนะครับแล้วก็จะมีพวก เอ็น จี ว่าแล้วก็มีอิลฮานฟันดี้น้องเขา
ครับ อืมอืมอืม
อิลฮานเนี่ยเล่นบุรีรัมย์นะครับในลีกศูนย์
ก็บอกแล้วบุรีรัมย์มาแตงโม
เล่นไปแปดแปดนัดแปดนาที
อืม อืม ก็บอกแล้วก็ ใช้ใช้ถ่วงเวลานิดหนึ่งอ่า
เออคือมันไม่สงสารเหมือนกันนะไม่ได้เล่นเลย
คือ พูดยากเนี่ยมันระบบบอลอาชีพนะสำหรับชาวต่างชาติคุณไม่ดีพอคุณไม่ได้ลง
โอ้ขนาดคนไทยยังไม่ได้ลงเลย
อืม ถูกต้องอืม
นะฮะแล้วก็มีไลฮันสจวตฮาริสจวต
และฮาจวนนี่เขาบ่อยอ่า
เอ่อแต่ว่าฮาริสจะดีกว่าช่วงนี้ฮาริสเล่นอยู่อุทัยฟอร์มเริ่มดีแล้วนะครับ
ครับ ครับ อุทัยเริ่มกระเตื้องละอ่า
ได้โค้ชใหม่มาฮะมิลอส
อ่า อืม
มิลอสแม่งโคตรเก่งเลยนะ มันพักกี่เดือนไม่รู้แต่กลับมาเก่งทุกครั้งเลย
ก็มี มีลอสเขาก็มีแนวทางของเขานะเออ
เมืองทองเขาก็ทำก็ดี
ก็มีช่วงหนึ่งเออ
อุทัยมาก็ดี
อืมอุทัยอุทัยอยู่เมืองทองนะ
คือทีม เอออ๋ออุทัยนั่นคนละนั่นโค้ช
<laughs> เอาแล้วโอเค
คือต้องบอกว่าคือโค้ชอย่างเงี้ยจะเห็นได้แทบจะทุกลีกเลยอย่างอย่างพรีเมียร์ลีกก็มีชอนอาราได
มันจะมีคนชำนาญการอยู่
อ่าพวกนี้เก่งนะ
อันนี้อาจจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทีมที่อยู่ข้างล่างได้แต่ไม่สามารถพาทีมขึ้นข้างบนได้มันจะมีอย่างนี้อยู่อืม
เออ แต่ต้องใช้เขา
ก็แล้วแต่มุมมองอ่า
เออนะแล้วก็จะมีเอ็มมาวีเว่
ครับ
มีนากามูระ
ครับ
มีเกาหลีด้วย
มีครับเขามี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 โอนมาเยอะ
เออแล้วก็มีชาวาอานัวน่ากลัวผมว่า
<laughs> ครับ ตัวนี้ตัวนี้ได้อยู่
วอลเล่ไทย
ใช่ต้มเลยจำแม่นเลยอ่า
เสียบเลยนะฮะเออนะครับก็เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้คิดว่าทีมชาติไทยฟันธงเจอสิงคโปร์พี่เต้ย
ต้องชนะครับอืม
อืม
ผมว่าถ้าได้เลยผมอยากผมว่าน่าจะสามลูกขึ้นนะ
เฮ้ยเยอะจัดเลยนะ
ผมว่ามันต้องเรียกศรัทธาไงแล้วมันบอลต้อง entertain อ่ะนะเนี้ยถ้าคุณเบียดหนึ่งศูนย์หรือเสมอนี่ก็เรียบร้อยเลยไฟดับเลย
อ่า แต่มันไม่จำเป็นต้องไปยิงเพราะว่าเรามีอีกแมตช์เปล่า
แต่ว่าความกระหายไงของนักเตะที่ลงไปแล้วความอยากเล่นขึ้นมาอยากพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาอยากทำผลงานขึ้นมาหลายอย่างมันรวมกันหมด
อ๋อ โอ้
และความเขาคาดหวังมันก็มีก็อยากตอบแทนผมเชื่อว่าตรงนี้อืม
อ่าสามศูนย์ผมว่าสองศูนย์พอแล้วผมบอกได้เลยว่าจูดเบลยิง
ครับ อืม
สองศูนย์จูดเบลยิง
ครับ
อีกลูกหนึ่งเนี่ยให้เป็นสุภชัย
อืม
อ่ะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าถ้านอกเหนือจากนี้ตัวใครตัวมัน
ได้ครับ
นะครับอ่ะฝากติดตามกันด้วยโดยการกด
<laughs>
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮมสามชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ